สวัสดีค่ะมาพบกับรายการบริแบร์เมื่อกี้นะคะน้องกิ๊กก็ได้ลงคลิป ตอนนี้ไม่ได้ลงเลย คือถ่ายอันนี้นะคะก็ พี่เราเป็นตากล้องนะคะแต่พี่เราจะมาถ่ายด้วย ก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากโลตัส มาดูอย่างแรก เป็นมาม่า เป็นมาม่ามีใกล้ๆหน่อยนะใกล้ๆเก็บมาเยอะ เก็บมาที่เราก็เยอะ นี่นะคะก็จะเป็น วันหมดอายุ นะ เป็นเราชอบกินต้มยำมากๆชอบกินมาม่ารสต้มยำอะไรพวกนี้นะคะถ้าเผ็ดก็จะกินหมูสับ ทำไปแล้ว โอเค แล้วก็จะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะไม่บอกราคานะ จะเป็น เหมือนมาม่าญี่ปุ่นหรือจีนไม่รู้อะ เราไม่ค่อยแน่ใจนะ ซื้อมาจากโลตัสเอ๊ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวให้พี่เรามา ลงคลิปด้วยละกันน้อง เอาพี่บอกไม่เอาโอเคเดี๋ยวพี่จะกินด้วยใช่ไหม โอเค อุปกรณ์ก็จะมีที่ขาดไม่ได้คือ ช้อนส้อมค่ะ แล้วก็จะมีถ้วยสองถ้วยเราจะใช้ถ้วยนี้พี่ปอจะใช้ถ้วยนี้ เดี๋ยวเรา มา เริ่มทำกันเลย ตั้งเกแม่เรามานะ แกะยากอะ แกะหน่อย อันนี้นะคะก็แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กัน เราเทอันนี้ก่อนเนาะ ทำอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนมาม่าธรรมดาใช่ไหม พี่ปอ มาม่าธรรมดา แกะยากมาก ว้าว ดูสิทำไมมันเป็นแบบนี้ สงสัยต้องเอาไปใส่น้ำนะคะ
มีเนาะ
น้องอากินะคะก็ได้ย้ายสถานที่มาค่ะตอนนี้ก็แม่กำลังทำกับข้าวอยู่ ก็เทอันนี้เลย เรามาแกะ โอ้ ขนของมาจากย้ายที่มานะ คือต้องคิดไปกรอกน้ำมาที่นี้ เพราะอันนี้แกะง่ายนะ รู้สึกว่าอุ๊ย มันไม่เหมือนมาม่าธรรมดา โอ้ เอาออกยากจัง แกะนี่จะออกยาก ดูสิคะมันเป็นแบบนี้ หน่อย มันไม่เหมือนมาม่าธรรมดา มันเหมือนจะเส้นใหญ่กว่านะ แล้วก็แบบบางกว่า โอเค ใส่ไว้ในนี้ก่อน
What are you doing?
อุ๊ย แล้วตรงนี้ก็จะมีเครื่องปรุงค่ะ นี่เป็นผงหมักผงหมักผง
แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะใส่น้ำร้อนก็
นะ
ใส่น้ำร้อน
เดี๋ยวเรานะคะก็จะใส่น้ำร้อนด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาใส่นี้ไปก่อนเนาะ แล้วค่อยทำอนาคตทำ ปัจจุบันก่อนนะคะ
ทำไมไม่ใส่
น้องอากินะคะก็ใส่ น้ำต้มหมูลงไปแม่ใส่ให้โอ้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จก่อนที่ใส่น้ำเสร็จเลยบ๊ายบาย นะคะน้องอากินะคะก็จะใส่วุ้นเส้นไปด้วย ได้แล้วเรามาปรุงกัน อุ้ย ใส่นี่นะ เราจะใส่น้ำปลา ลงไป ไปแล้ว
จะใส่ไหนอะ
น้ำต้ม
ไม่พอแล้ว
แล้วก็จะใส่อย่างนี้นี่อย่างเดียว น้ำเพิ่มหน่อยไหมเดี๋ยวเผื่อมันจืด ให้มันทั่วๆเลย
เป็นไม่ได้นะพี่น้องเนี่ยทะเลาะกัน
เราจะต้มมัน
นี่เอะ
นี่คือมาม่าที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอวุ้นเส้นกันอีกนี่เป็นเหมือนซีเรียลเลยแต่ไม่เหมือน
อะไรเนี่ย
<laughs> น้องอากินะคะก็ใส่วุ้นเส้นไปในนี้แล้ว เห็นไหมอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเสร็จทั้งสามอันกันเลย น้องอากินะคะก็จะใส่เต้าหู้ไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูเสร็จสามอันกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเสร็จสามอันกันเลยนะคะถ้าคลิปนี้ยาวไปก็ต้องขอโทษ ที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อยากจะบอกว่า เต้าหู้เละค่ะ เละมากๆโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินมาม่ากันเลยนะ เฮ้ น้องอากิก็จะมา ชิมกัน ตัวนี้เป็นวุ้นเส้น อาจจะรวมผักกาดดองมันนิดนึง จะมีเหมือนซีเรียล ก็จะมี มาม่าสุดโปรดอ่ะเชิญขอต้อนรับ เอา
คิดว่าพี่ชิม
โอเคโอเค เดี๋ยวจะให้พี่โอปอชิมแบบคล้ายๆซีเรียล เดี๋ยวเราขอชิมก่อนเนาะ โอเค นี่นะซีเรียล
ไม่เปิดพัดลมเลย
เหมือน
หืม
คล้ายๆต้มยำกุ้งอะค่ะ
ไม่ต้องมาเปิด
แบบเผ็ดๆอร่อย
ไม่ใช่
ให้ไม่ปอกเห็นนะคะ
เดี๋ยวทำเวอร์กันเลยนะรู้เปล่า
มาม่านี่ก็น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ยแม่ดูมันเนี่ย
อร่อยมาก
<laughs> เผ็ด
ทำหน้าอย่างนี้แสดงว่าอร่อยมาก
มันเป็นน้ำเหมือนน้ำตกอะค่ะเหมือนแบบสีดำๆอร่อยเป็นไงคะ
เผ็ด
เผ็ด อร่อยดีแล้วว่าอร่อยนะ ดูมาม่าสิ เดี๋ยวเรามาชิมอยากกินไหมมาม่า อยากกิน อร่อยมากมันแบบ เส้นแบบลื่นๆนะคะ ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแต่เส้นมันจะลื่นๆอร่อย นี่น้ำอ่ะ อร่อยมาก อ่ะ วุ้นเส้นเดี๋ยวขอกินนี้รอก่อนละกัน ร้อน เดี๋ยวเอาพริกก่อน เป็นไงคะอร่อยไหม เย่ อันนี้นะคะได้ไป1คะแนนแล้ว เอ้ย2คะแนนเรากับพี่ปออร่อยค่ะ มา เผ็ดมากเนี่ยแต่มันเผ็ดแต่ก็อร่อย เอาแป๊บนึง น่ากินมากอะ มันเหมือนแบบฟองๆนะคะ มัน เป็นเส้น ขอช้อน มา อร่อยไหม เออ เดี๋ยวช้อน เส้นลื่นมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องกิ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าคลิปนี้นานไปก็ต้องขอโทษนะคะ ถ้าใครอยากกินก็ไปลองซื้อดูกินกันได้นะคะเราอย่าลืมไปทำกันด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย